ที่เป็นดีไซน์กระโปรงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบโจทย์วัยรุ่นมากน้องๆหนูๆคนไหนที่ชอบเต้น ชอบเดินสยาม taste ดีแบบนี้ ต้องมีเพราะว่าสามารถใส่ได้กับเชิ้ตอ่ะเดี๋ยวลองอ่ะเห็นไหมกับเชิ้ตก็เข้า หรือจะกับเสื้อยืดอ่ะนี่ไงนี่ไงแบบในรูปนี้ก็คือเสื้อยืดอันนี้คือกระโปรงของตัวนี้เลย เป็นตัวเดียวกันนะคะอ่ะอันนี้adapt ได้กับทั้งเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเสื้อ crop ได้หมดเลย กระโปรงของเราอันนี้เป็นกระโปรงยีนด้วยนะ เป็นผ้ายีนผ้ายีนสีดำใส่แล้วขับผิว สวยแน่นอนอ่ะต่อมาอย่างที่บอกไม่ต้องคิดเยอะคือเสื้อยืด เสื้อยืดตรงนี้นะคะ จะมีเล็กๆที่หน้าอกแบบเล็กมากๆ เขียนว่า CPS Chap Love Best แค่เล็กๆ โลโก้ไม่ตะโกนเพื่อให้ทุกคนได้ใส่เสื้อยืดสีขาวที่สวยๆ ไปเลย ข้างหลังนะคะ I'm the best ตรงนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่า best I'm the best คือให้ทุกคนเป็นชื่นชมตัวเองว่าเรามันเจิ้งเรามันเลิศเรามันดีเรามัน fierce เรามันเลิศมากเรามันไม่ใครดีเท่าเราหรอกอะไรแบบนี้นะคะ เป็นลายที่เราออกแบบมา คือถ้าใส่แบบข้างหลังก็จะเป็นแบบที่เราโชว์เนาะก็คือแบบว่ามันจะเข้ารูปแบบ มันให้ความ oversize แต่เข้ารูป มันจะไม่ได้ให้ความ oversize ใส่แล้วแบบว่าอวบขึ้นหรือตัวใหญ่ขึ้นไม่ เป็น oversize ที่มันจึ้งมาก เพราะว่าตรงคอของเราจะพอดีคอนะคะ คอไม่ได้เป็นแบบว่าย้วยลงมา คอจะเป็นคอกลมที่รับกับคอเราพอดีจะทำให้คอเราตั้งขึ้น สวยขึ้น up คอของเราให้สวยขึ้น up ไหล่ของเราให้สวยขึ้น up แขนด้วย เพราะว่าแขนของเรายาวไปถึงศอก มันจะมีความ oversize นิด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 ๆนะไม่ได้ oversize มากแบบ street มาก แต่ว่ามันให้ความแบบ คือพูดไปก็ไม่เห็นภาพอยากให้ทุกคนเอาไปใส่เพราะว่าเสื้อพอใส่แล้วสวยจริงๆนะคะ ตรงเสื้อนี้อันนี้เห็นไหมทุกคนว่าชายเสื้อปิดไปถึงกระโปรงเลยสำหรับใครที่ใส่กางเกงขาสั้นก็คือจะให้ความเซ็กซี่ไปเลย คือสามารถใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็กางเกงขาสั้นเก๋ๆได้เลย เสื้อยืดตัวนี้นะคะ 1,090 1,090 F S M L นะคะ กดตะกร้าข้างล่างได้เลยนะคะ ทุกคนหรือใครที่เดินอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้เราปักตะกร้าแล้ว มีตะกร้าแล้วนะคะ ขอกระดิ่งกริ๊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 งนะคะ ทุกคน ใครที่อยู่ที่สยามนะคะ อยู่ที่สยามสามารถเดินเข้ามาได้เลยนะคะ เดินเข้ามาได้เลย เราไปตรงนู้นเลยเนาะเดี๋ยวตอบมานะคะ เราปักตะกร้าแล้วทีนี้แหละจะให้ใครที่ดูอยู่ทางออนไลน์ สามารถเข้าไปซื้อในตะกร้าสดๆ ตอนนี้ได้เลยถ้าใครที่อยู่ช่องเบสคำสิงนะคะ ตอนนี้ถ้าอยากได้สินค้าเลยนะคะ ไปที่ CPS Chap Official CPS Chap Official ตะกร้าจะอยู่ตรงนั้น ถ้าอยากดูเพื่อความเพลิดเพลิน แต่ว่าคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกดูช่องเบสคำสิง ถ้าอยากดูแล้วช้อปปิ้งเลย CPS Chap ตอนนี้เลย หรือใครที่เดินอยู่ที่สยามตอนนี้อยากได้กลับบ้านเลยเดินเข้ามาซื้อได้เลยนะคะ ระหว่างที่หนูขายอยู่ทาง TikTok สามารถเดินเข้ามาซื้อ ขอถ่ายรูปหนูได้นะคะ หนูเบสคำสิงนะคะ ลูกพ่อบาสมรักคำสิงน้องชายชื่อภูวรักคำสิงนะคะ เป็นนักแสดงช่องวัน 31 นะคะ มีช่องคำสิงแฟมิลี่นะคะ ถ้าเกิดไม่รู้จักนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ search คำสิงแฟมิลี่นะคะ หรือว่า search แอปอื่นๆว่าเบสคำสิงนะคะ หรือว่าเปิด Google ก็ได้นะคะ พิมพ์ว่าลูกสมรักคำสิงหรือว่าพี่สาวโบ๊ทคำสิงก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่รู้จักหนูสามารถ search ได้นะคะ แล้วก็มาขอถ่ายรูปหนูได้เลยค่ะ อ่ะเล็กน้อยเลยนะอ่ะมาเรามาปักตะกร้ากันเรามีกระดิ่งแล้วไม่ต้องทำเสียงเอง อ่ะกระดิ่งมาแล้วอ่ะ กระดิ่งมาแล้ว กระดิ่งมาแล้วใครดูอยู่ในช่องเบสคำสิงนะคะ จะไม่ขึ้นตะกร้าดูเพื่อความเพลิดเพลินได้ช่วยกันแชร์ได้แต่ถ้าอยากซื้อเลยซื้อตอนนี้เลยเข้าไปที่ CPS Chap Official นะคะสำหรับใครที่ดูออนไลน์อยู่ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาในสยามนะคะเดินเข้ามา ลองเสื้อผ้าได้เลือกเสื้อผ้าได้ซื้อสดๆตรงนี้ได้ห้องลองมีอยู่ข้างหลังนะคะซื้อกลับบ้านกันได้เลยนะคะใครที่อยู่ดูอยู่ใน TikTok นะคะตอนนี้เราขายทั้งแบบว่าหน้างานและในออนไลน์ก็จะมีความแบบคุยกับทุกคนไปเรื่อยๆขอคุยกับใน TikTok สักครู่นะคะท่านผู้ชมทางหน้างานนะคะTikTok ค่ะ เสื้อค่ะเสื้อเชิ้ตนะคะและข้างในเป็นสายเดี่ยวนะคะตัวนี้ 2,290 2 in 1 นะ เราสามารถใส่เป็นแบบ สายเดี่ยวได้และใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแบบติดกระดุมอย่างนี้ก็ได้หรือจะเอามาคลุมแบบนี้ก็ได้ 2,290 มีไซส์ XS S M L อ๋อมี XS ด้วยหนูลืมบอกมี XS S M L XS คือ 42 S คืออกนะอกนะอก 42 นะคะ XS S คืออก 43 M คืออก 45 L คืออก 46 เอาความยาวด้วยไหมคะท่านผู้ชมความยาวด้วยแถมให้อีกความยาว XS 12 S 12 M 13 L 13 พูดไปไม่เห็นภาพ กดตะกร้าจะมีขึ้นอยู่ข้างล่างนะคะว่าแต่ละไซส์เนี่ยมีเป็นอกและความยาวเท่าไหร่กดตะกร้าได้เลย 2,290 2 in 1 เป็นเชิ้ตแบบนี้นะคะเป็นเสื้อ crop shirt หรือว่าจะเป็นสายเดี่ยวข้างใน แล้วแต่ทุกคน ทุกคน คนที่เดินอยู่นะคะ สามารถเข้ามาซื้อเสื้อผ้าได้เลยนะคะใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะเข้ามาดูกันได้นะคะดูแล้วมีห้องลองให้ข้างหลังนะคะสามารถลองได้และสามารถซื้อได้วันนี้เลยชอบตัวไหนนะคะเข้ามาซื้อกันได้เลยนะคะเป็นเสื้อผ้าแชปนะคะ CPS แชปเบสคำสิงนะคะเป็น รุ่นที่เบสคำสิงออกแบบทุกตัวนะคะใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะสามารถเดินเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงก็คือตอนนี้เราไลฟ์ขายใน TikTok อยู่เลยอาจจะต้องพูดตลอดเวลาแต่ใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วอยากเข้ามาดูเดินเข้ามาดูได้เลยนะคะเผื่อคนจะงงเดินเข้ามาแล้ว มีคนเดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาได้เลยนะคะ น้องๆมาแล้วบอกคุณพ่อคุณแม่ บอกว่าน่ารักมากเดี๋ยวจะกลับไปบอกพี่โบ๊ทให้ ว่าแฟนคลับน้องโบ๊ทเขาช่วยพี่เบสอุดหนุนขนาดนี้ เบสคำสิงนะคะ เบสคำสิงพี่สาวน้องโบ๊ทคำสิงรู้จักใช่ไหมครับน้องโบ๊ทแต่ไม่รู้จักพี่ได้ไหมโบ๊ท โบ๊ทใช่พี่เป็นพี่สาวเขาโบ๊ทคำสิงที่ชอบเดินสยามบ่อยๆอ่ะที่ชอบเดินแบบใส่ชุดนักเรียนมาเดินจีบสาวแถวๆเนี้ย พี่เป็นพี่สาวเขาเองส่วนถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เอ้ยไม่รู้ว่าเบสหรือเปล่านะคะ เบสนะคะลูกพ่อบาสมรักคำสิงนะคะพ่อเป็นนักมวยนะคะเหรียญทองโอลิมปิกนะคะใครที่ไม่รู้สามารถเดินเข้ามาตรงนี้เดินเข้ามาแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ขอลายเซ็นได้นะคะในขณะนี้ขอขายของไปด้วยโอเคนะ ได้ครับขอลายเซ็นได้ เดี๋ยวชาว TikTok เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะคะขอพักเซ็นลายเซ็นแป๊บหนึ่งได้ค่ะ เซ็นปกติเนี่ยเซ็นลายเซ็นเขาต้องซื้อด้วยนะตัวหนึ่งเขาถึงได้1ลายเซ็นนะรู้เปล่า เนี่ยหนูไปซื้อเสื้อยืดได้เลย
เฮ้ยมันเป็นยังไงอ่ะ มีแบบของผู้ชาย
มีของผู้ชายเสื้อยืดใส่ได้เสื้อยืดใส่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่มาซื้อนะครับ
ดิ้งเออมันเป็นยังไงวะ ฉันไม่ได้ใช้
ขอบคุณครับ อุ้ยมีคนเอาดอกไม้มาให้ ขอบคุณค่ะโอ้โห Happy Valentine's Day นะคะ
ไม่ได้เจอแล้วมาให้
อ๋อ14ไม่ได้เจอคุณพี่เดี๋ยวรับกล้องนิดนึงรับกล้องนะคะ
มีงานหรือเปล่าอ่ะ ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
Happy
Happy Valentine's Day ค่ะดูเสื้อผ้าก่อนได้นะคะ อ่ะอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะ
พยาบาล
โอเค มาค่ะทุกคนเสื้อต่อมานะคะเป็นโปโลอย่างที่เราบอกเป็นโปโลนะคะตัวนี้990 990นะคะมี XS S M L นะคะเป็นมินิโปโลมินิโปโลก็คือมีความเป็นเสื้อ crop ได้ด้วยนะคะกิมมิคของเรานะคะตรงนี้นะคะจะเป็นยางยืดเห็นไหมนี่ แต่ไม่ได้ยืดมากนะทุกคนใส่เข้าไปแล้วมันจะมีความแบบเฮ้ย โชว์เอวได้แบบ นึกออกปะอ่ะแค่ทาบแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นยังไง
มีคนเมนว่าตัวนี้สวย
ตัวนี้ใช่ตัวนี้สวยมากคือเบสอะใส่แล้วเบสรู้สึกว่าหุ่นดีขึ้นแบบ10 เท่าอะเพราะว่ามันมีความเป็นปกตรงนี้ใช่แล้วตรงนี้รัด shape รัดเอวนิดนึงไม่เยอะไม่ได้รัดเยอะเลยให้ดูยางยืดใกล้ๆเห็นไหม ทุกคนแล้วคือคุณภาพดีมากนะคุณภาพดีมาก ดูปกตรงนี้เป็นกระดุม3 เมตรถ้าใครไม่อยากติดคอเลยก็ปลดลงมาอะคุณภาพดีมากนะคะคุณภาพดีมากจริงและราคา990 990 เท่านั้นทุกคนกดตะกร้าข้างล่างตรงนี้ตะกร้าขึ้นแล้วใช่ไหมคะตะกร้าขึ้นแล้วใครที่ดูอยู่ทางออนไลน์นะคะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งตะกร้าขึ้นแล้วนะคะกดได้เลยตะกร้าขึ้นแล้ว <laughs> หรือใครดูอยู่ช่องเบสคำสิงอยากซื้อเลยไปที่ CPS Chap Official จะมีตะกร้าในนั้นนะคะ ในช่องเบสจะไม่มีนะ แต่ถ้าอยากได้เลยไปที่ CPS Chap Official search แล้วขึ้นเลยว่า CPS Chap เข้าไปซื้อได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อไปแบบรวดเร็วเลย วิเราขออนุญาตแบบซับเหงื่อนิดนึงได้ไหมคะท่านผู้ชม ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอซับเหงื่อสักครู่
วันนี้เบสสวยมาก
อุ๊ย แต่งหน้าไง ไม่เดี๋ยวเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโทรศัพท์หนูอันนี้เครื่องนี้ปะอ่านคอมเมนต์ช่องเบคคำสิงให้หน่อยได้ไหม หรือให้คุณพี่เขาถือสองเครื่อง ให้คุณพี่เขาถือสองเครื่อง เราจะได้มีคนคุยกับเราตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวคนจะหาว่าทำไมไม่ตอบเลย อ่ะขณะนี้ขอเสื้อไหมพรมก่อนนะ เป็นเสื้อ crop ไหมพรม เรียกว่า crop ก่อน crop ไหมพรม 1,390 มีไซส์ XS S M L ทำไมเป็น crop เพราะเราใส่เป็น crop ได้ แต่ เป็นเสื้อกั๊กก็ได้ ถ้าเราใส่เชิ้ตข้างในอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน ใส่เชิ้ตข้างในนะ ติดกระดุมมานะ แล้วเราก็ใส่อันนี้เป็นกั๊กได้เห็นไหม เฮ้ย เห็นปะ เฮ้ย เกาหลีเข้าใจ เฮ้ย หรือถ้าไม่กั๊กก็เป็น crop ไปเลย เป็น crop ไปเลยได้โชว์เอวเป็น crop ไปเลยได้เห็นปะ อันนี้คือ two in one เหมือนกันใส่ได้ 2 แบบแล้วแต่ชอบ 1,390 นี่นะคะ กดตะกร้าข้างล่างได้เลยนะคะ อันนี้คือ ตัวของโลโก้จะอยู่ตรงนี้เล็กๆเล็กๆทุกคนไม่เราไม่ได้ตะโกนเลยนะคะ นี่นะคะ เป็น CPS Chap CPS Love Base จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมข้างล่าง เล็กมากเล็กมาก และข้างหลังนะคะ ก็เป็นสีชมพูอย่างนี้ นะคะ ทุกคนให้ดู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 ชัดๆแฮแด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  ไหมพรมมันเลิศมากเกาหลีมากตัวนี้นะคะ 1,390 นะคะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่เข้าใจว่าเราพูดเรื่องอะไร เดินเข้ามาดูได้นะคะ เดินเข้ามาดูได้จะได้เห็นไปพร้อมๆกัน สามารถเดินเข้ามาได้นะคะ ต่อมาอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ เสื้อยืด ทีเชิ้ตเป็น oversize แต่ไม่ได้ oversize แบบ oversize เวอร์เป็น oversize แบบพอดีสาวๆนะจะชอบ 1,090 1,090 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนมี XS S M L ทุกคนถ้าใครที่ดูอยู่ในออนไลน์แล้วไม่เข้าใจว่าไซส์ XS S M L เนี่ยมันอกเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่กดตะกร้า กดตะกร้าเสร็จแล้วจะมีบอกรายละเอียดอยู่ข้างล่างเลื่อนเลื่อนลงนะคะ จะมีบอกหมดนะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นคอกลม คอกลมที่พอดีคอใส่แล้วเนี่ยคอเราจะยาวขึ้นด้วยนะทุกคน คือเบนรู้สึกว่าใส่แล้วเฮ้ยมันทำไมมันหุ่นดีอ่ะมันดูแบบมีคอแล้วก็ดูไม่ตัน เพราะว่าตรงไหล่ตรงเนี้ยก็รับพอดี ตรงแขนตรงนี้ก็รับพอดี ความยาวตรงเนี้ยก็รับพอดีเห็นปะเออค่ะยังเรียวอยู่เลยเห็นปะขนาดเราใส่ oversize เห็นปะอ่ะ กิมมิคคือโลโก้คือจริงๆกิมมิคมันคือข้างหลังเป็นลายข้างหลังก็คือ I'm the best ตรงนี้นะคะ ที่เบสออกแบบมาว่าเอ้ย น่าจะมีอะไรหน่อยไม่อยากให้เป็นเสื้อยืดเปล่าธรรมดา ก็เลยใส่คำนี้เข้าไป รู้สึกว่าเออทุกคนน่าจะใส่ได้กับทุกคน แต่โลโก้จะเป็นเล็กๆเหมือนเดิมค่ะ CPS Chap CPS Base CPS Love Base อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าอกเล็กๆเล็กๆอย่างนี้
มีคนถามว่าตะกร้าอยู่ไหนคะน้องเบส
ตะกร้า ถ้าใครที่ไม่เห็นตะกร้าเข้าไปที่ CPS Chap Official นะคะ จะมีตะกร้า ถ้าใครดูสดอยู่ตอนนี้ที่ช่องเบสคำสิงห์แล้วไม่เห็นตะกร้าเข้าไปที่ CPS Chap Official จะมีตะกร้าให้ ช่องเบสจะยังไม่มีตะกร้า แต่เดี๋ยวจะมีตะกร้าแต่ยังไม่มีวันนี้ ถ้าอยากได้วันนี้ต้องไป CPS Chap นะทุกคนอยากให้ทุกคนไป CPS Chap ก่อนสำหรับใครที่เข้ามานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะ ต่อมาเป็นเชิ้ต เชิ้ตตัวนี้นะคะ ทุกคนที่เหมือนที่เบสใส่มา เชิ้ตตัวนี้ 1,990 ใส่ได้ 2 แบบไม่ 2 อ่ะเป็นว่า 3 อันนี้แบบแรกแบบแรกคือติดกระดุมก็จะเป็นเชิ้ตแบบ 2 คลุมค่ะ คลุมก็จะเป็นแบบที่เบสใส่คลุมคลุมเห็นไหมคลุม แบบ 3 ข้างๆ ท่านผู้ชมข้างๆ เป็นกระดุม เป็นกระดุมตรงนี้เห็นไหม ทีนี้เป็นกระดุมเนี่ยถ้าเราไม่ได้อยากให้